มาแล้วครับ คนที่มาไม่ให้ใครรู้ใครเห็น ก็มาถึงก่อนแล้วนะครับ ทางด้านคุณเล็ก
แพรว พี่ขอโทษนะแพรวพันธุ์ พี่เอง
คุณเล็กแพรวขอโทษด้วยจริงๆนะคะคุณเล็กเจ็บตรงไหนหรือเปล่าคะ
พี่ไม่เป็นอะไร
แต่ว่าคุณเล็กเข้ามาในห้องของแพรวคุณเล็กมีอะไรให้แพรวรับใช้หรือเปล่าคะ
พี่ไม่มีอะไรหรอกแพรว
แล้วคุณเล็กมาที่นี่ทำไมคะ
พี่ก็แค่คิดถึงแพรวจนนอนไม่หลับ พี่ก็เลยตัดสินใจมาหาแพรวพันธุ์ที่นี่ไง
คุณเล็กพูดว่าคิดถึงแพรวอย่างนั้นเหรอคะ หมายความว่ายังไงคะคุณเล็ก
แพรวได้ยินไม่ผิดหรอกนะ พี่จะบอกให้แพรวพันธุ์รู้เอาไว้ ว่าตลอดเวลาที่พี่ไปเรียน พี่คิดถึงแพรวทุกวันเลย และพี่ก็รอวันนี้ วันที่พี่ได้เรียนจบ และจะได้กลับมาที่บ้าน เพราะพี่คิดว่าพี่จะได้กลับมาเจอกับแพรว และมันก็เป็นอย่างที่พี่คิดจริงๆด้วย แพรวรู้หรือเปล่า วันนี้พี่กลับมา พี่เรียนจบ และพี่ก็มีตำแหน่งแม่ทัพ กลับมาเป็นของขวัญให้กับคุณพ่อและก็คุณแม่ และถ้าหากว่า พี่อยากจะหาของขวัญให้กับตัวพี่เองบ้าง พี่คิดว่าคุณพ่อกับคุณแม่ คงจะไม่ว่าอะไรนะ
เดี๋ยวก่อนค่ะคุณเล็ก คือว่าแพรจะบอกกับคุณเล็กว่า แพรเป็นเด็กไม่มีพ่อไม่มีแม่นะคะ แพรอาศัยอยู่ที่บ้านหลังนี้แพรก็ได้รับความเมตตา จากคุณลุงแล้วก็คุณป้า แพรอยู่ที่บ้านหลังนี้แพรก็เปรียบเสมือนกับคนใช้ธรรมดาทั่วไป อีกอย่างหนึ่งถ้าหากว่าคุณเล็กจะมารักมาชอบแพรวแพรว่า คุณลุงกับคุณป้าเขาคงไม่ยอมรับในตัวแพรหรอกค่ะคุณเล็กคุณเล็กอย่าคิดแบบนั้นกับแพรเลยนะคะ
แพรวพันธุ์ แพรวพันธุ์อย่าด้อยค่าตัวเองไปเลยนะ เชื่อพี่เถอะ พี่ก็เห็นแพรวมาตั้งแต่เด็กๆอยู่แล้วนี่ พี่เชื่อว่า คุณพ่อกับคุณแม่ คงจะไม่ว่าอะไรพี่ และพี่ก็รู้ดี ว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นในตอนนี้ มันเกิดขึ้นเพราะอะไร พี่มีสติดีนะแพรว หรือว่า แพรวพันธุ์ รังเกียจพี่อย่างนั้นน่ะเหรอ
ไม่ใช่อย่างนั้นค่ะคุณเล็กคือว่า แพรวแค่กลัวนะคะแพรวไม่เคยมีความรักมาก่อนแต่ว่าคุณเล็กไม่รังเกียจแพรวจริงๆหรอคะ
ถ้าหากว่าพี่รังเกียจแพรว และคืนนี้เนี่ย พี่จะมาอยู่ที่นี่ได้ยังไงล่ะ จริงไหม
ก็ได้ค่ะคุณเล็ก ถ้าเป็นอย่างนั้นแพรวจะลองเปิดใจดูก็แล้วกันนะคะ